สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้นะคะ เจทีจะมาทำคลิปพิเศษนะคะ คือวันนี้นะคะเจทีเนาะ ได้ติดตามข่าวนะคะ แล้วก็ เอ่อเห็นหลายๆครั้งนะคะ ที่แบบว่า ตกงานหรือว่ามีปัญหาเรื่องเงินหรืออะไรนะคะ ต้องการความช่วยเหลือแบบนี้นะคะ ซึ่งนะคะแล้วก็มีลูกดวงหลายๆคนนะคะของเจทีนะคะ ที่ตกงานแล้วก็ ยังหา งานทำไม่ได้นะคะ แล้วก็ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ซึ่งเจที เห็นหลายคนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะเจทีจะนะคะ ช่วยเหลือเพื่อนๆนะคะ ที่ตกงานหรือว่า มีปัญหานะคะ อาจจะ มันเหมือน เจทีอาจจะไม่ได้ทำตู้ตู้ อะไรนะ ตู้ปันอะไรนะ ตู้ <laughs> อะไรนะคะ แต่เจทีมีช่องของเจทีเพราะฉะนั้นเจทีนะคะ จะมอบเงินนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะ ซึ่งเป็นค่าครูดูดวงของเจทีนะคะแล้วก็ทำ YouTube ส่วนหนึ่งนะคะ อาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะ ก็คือครอบครัวละห้าร้อยนะคะ เพื่อนๆของเรานะคะยี่สิบครอบครัวนะคะ คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ เพื่อนๆของเจทีนะคะเจทีจะให้พี่ๆนะคะ ที่ไลน์นะคะ ช่วยคัดคัดเลือกนะคะ ซึ่งเจที นะคะ ให้พี่ๆที่ไลน์นะคะ ช่วยคัดเลือกว่ามีใครนะคะ สมควรจะได้รับนะคะ แล้วก็ ลงเลขที่บัญชีชื่อจริงนะคะ เพราะเวลาโอนนะคะ จะจะขึ้นชื่อนะคะ นั่นก็คือครอบครัวละห้าร้อยยี่สิบครอบครัวนะคะ อืม อ่า ก็ณตอนนี้นะคะ ซึ่ง เอ่อเจทีก็ไม่ได้ไม่ได้เอ่อที่จะแบบร่ำรวยมหาศาลอะไรนะคะ แต่ว่านะคะณตอนนี้ช่วยกันได้ก็ช่วยกันนะคะ นะคะ เป็นสินน้ำใจนะคะ แล้วก็ นะคะ ขอคนที่มีความเดือดร้อนจริงๆนะคะ ตกงานนะคะ แล้วก็ หาทางออกไม่ได้นะคะ แบบนี้นะคะ คอมเมนต์ด้านล่างเลยค่ะยี่สิบครอบครัวนะคะ เดี๋ยวเจทีจะโอนให้นะคะ แล้ว คือ ต้องบอกก่อนนะคะ ว่ามันมีจำนวนจำกัดนะคะเพื่อนๆของเรานะคะ แล้วก็นะคะสำหรับใครนะคะ ต้องการสมสมทบทุนช่วยเจทีนะคะเจทีจะทิ้งนะคะ เบอร์โทรนะคะ ไว้กดสามเหลี่ยมจึงตรงนี้นะคะ เลื่อนมานะคะเจทีจะทิ้งทิ้ง เลขที่บัญชีไว้ด้านล่างนะคะสิบ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อยหนึ่งก็ได้นะคะ สมทบกับเจทีนะคะพอสมทบ สมทบเสร็จนะคะ เผื่อจะได้เพิ่มอีกสักสี่สิบห้าสิบครัวเรือน <laughs> นะคะ ก็นะคะ คอมเมนต์บอกเลยนะคะ ทิ้งเบอร์ทิ้งอะไรเดี๋ยวเจทีจะให้พี่เลือกให้นะคะ อันคลิปนี้เป็นเงินส่วนตัวของเจทีเองนะคะ ก็ ช่วยกันได้ก็ช่วยกันตอนนี้นะคะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆของเจทีทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ